3 2 1 ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ headlightmag วันนี้มากันตั้งแต่เช้าเลยครับที่ลาน แห่งหนึ่งนะครับย่านเจริญนคร วันนี้เราอยู่กันกับ Nissan Navara Pro 4X นะครับ ต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย เราจะไม่ได้ลองสมรรถนะในแบบ on road ทั้งดังนั้นนะครับ พวกตัวเลขประเภท0ถึง100 80 120 ต่างๆ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่างๆไม่มี ดังนั้นสิ่งที่เราจะมีในวันนี้ก็คือพาให้คุณมาดูว่า สิ่งที่นิสสันเขาทำเพื่อจะปรับปรุงให้ Navara Minor Change รวมทั้งรุ่นพิเศษก็คือ Pro 4X ตัวนี้เนี่ย สมรรถนะมันจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่เราจะโฟกัสก็คือเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์ตัว YS 23 นะครับ หรือว่าเครื่อง M9T จาก Renault 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ แล้วก็มีระบบตัวช่วยต่างๆ
เสียงมาไม่มา
ในระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็บอกได้เลยว่า นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของการปรับปรุง feeling ของพวงมาลัย แล้วก็เรื่องของช่วงล่างด้านหลังนะครับ เราจะมาดูกันว่าความแตกต่างนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ถือ
ตามมาเลยนะครับผมเชิญเลยครับ โอเค ขอบคุณครับ วันนี้เราอยู่กับคุณอะไรเอ่ย คุณปุ๋ยนะครับ สวัสดีครับ ครับผมก็ ขึ้นมาลองกันได้เลยเนาะ โอเค
โอเคครับพร้อมสตาร์ทเครื่องก่อนเลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ขอปรับเบาะให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
เชิญครับตามสบายครับ
พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ แต่ได้แค่สูงต่ำเข้าออกยังคงไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ อุตส่าห์จะมาได้ใช้กันทั้งทีนะญี่ปุ่น โอเค อันนี้คือตำแหน่งพวงมาลัยสูงสุดแล้วเนาะ
ครับ
ตกลงยอมรับ เบาะปรับได้สุดต่ำสุด Pro 4X นั้นจะไม่มีเบาะไฟฟ้า แต่ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ เป็นเบาะแมนนวล ถ้าคุณอยากได้เบาะไฟฟ้าไปเอารุ่น VL นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะฮะ โบรชัวร์ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ เขาเซ็ตมาแบบนี้แหละอ้าวโอเค ขึ้นข้างหลังแล้วมาลองกันเลยนะครับพี่แชมป์ไป เราไลฟ์กันอยู่นะครับก็
ครับผม โอเคงั้นผมขออนุญาตแนะนำตอนนี้ก่อนเลยนะครับ
ได้ครับมา
ด้วยความที่วันนี้เราเซตสนามเป็นสนาม 4x4
ครับผม
เพราะฉะนั้นระบบขับเคลื่อนวันนี้ที่เราจะใช้จะมี2โหมดคือ
สองโหมด
4 High และ 4 Low
4 High 4 Low ครับ
แต่ตอนนี้ผมเข้า 4 High มาให้แล้วเราออกตัวที่
ครับผม
4 High ได้เลย
4 High ได้เลยนะครับ
ครับไปตามทางผมจะบอกให้ถึงตำแหน่งไหนผมบอกให้หยุดหยุด
นะ ครับผม
แล้วเปลี่ยนเป็น 4 Low ก่อน
ได้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ข้างหลังผมรบกวนขอคาด belt ด้วยนะครับ
คาดอยู่ฮะ คาดได้ไหมพี่แชมป์โอเคนะ
ได้ครับ
ปึ๊บ เดี๋ยวเจอไหม พร้อมแล้วโอเค
พร้อมเชิญครับ ไปนี่ครับ ซ้ายไปครับ
ซ้ายนะไป
แจ้งทีมงานนะทีมงานนะปิดไมค์นะปิด
โอเค
ทราบครับทราบ ตรงนี้ครับเราซ้ายอ้อมกอหญ้าครับ
อ้อมกอหญ้าข้างหน้านะ
ด้านซ้ายนี่ครับ
อ๋อซ้ายนี้โอเคขออภัย
ครับผม ด้านซ้ายตามถนนไปนู่นเลยครับ
โอเค
ความรู้สึกขับขี่วันนี้มันจะฝืนๆนิดนึงเพราะเราใช้เกียร์ขับ4ตลอดทางนะครับ
ครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือน้ำหนักพวงมาลัยมันต่างจากเดิมชัดเจน คือ เบาขึ้นไหมหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันคือพวงมาลัยไฮดรอลิกแล้วก็ใช้ระบบไฟฟ้ามาช่วยจะเป็นไฟฟ้าแบบ e-pass ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหน้ำหนักดีเลยทีนี้ น้ำหนักดีขึ้นนะครับแล้วก็การบังคับเลี้ยวต่างๆนั้นผมว่าดีงาม
โอเคทีนี้เราจะขอหยุดก่อนนะครับ หยุดหมุนทุกคืนพวงมาลัยตรงครับ
ครับผม
ก่อนเข้าเกียร์ 4L ทุกครั้งเราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ที่เกียร์ N ก่อน N นะครับแล้วเราหมุนปุ่มนี้ไปทางขวาหนึ่งครั้ง
พุช
ใช่แล้วหมุนครับ
และหมุนป๊อก
รอจนเสียงนี้มีเสียงปุ๊ด
มีเสียงละ
ไฟ 4WD
ขึ้นละไฟโฟโลขึ้นละตรงนี้
ไม่กระพริบถ้าไม่กระพริบแล้วแสดง
ไม่กระพริบแล้วโอเค
ว่าเข้าแล้ว
เข้าแล้วนะ
เราไปได้เลยครับ
ไปเลย
ดูสัญญาณมือของมาเชลนะครับ
อ๋อลืมไปว่าต้องเข้าอีก <laughs> โอเคไปครับ
ครับค่อยๆไป หักขวานิดเดียวครับ
ครับ
โอเคครับพวงมาลัยตรงครับ
ตรงนะ
ครับ
มันจะรถมันจะนั่นนิดนึงนะรู้สึก โอเค ไปอย่างนี้นะปึ๊บ
ครับผมขึ้นไปเลยพวงมาลัยตรงอย่างเดียวครับตรงนี้
อือฮึ
หักขวานิดเดียวครับ
ขอนิดนึงโอเคปึ๊บไป
สังเกตดูว่า เมื่อเข้าเกียร์ four low ความเร็วไม่เกิน10กล้องด้านหน้าจะติดให้ดูโดยอัตโนมัติ
ใช่ครับ
ค่อยๆลงครับ
ไปแบบเนียนๆแล้วกัน
จากตรงนี้เราจะไปลองอันต่อไปเป็นเนินเอียงเหมือนกันแต่คราวนี้จะเป็นเนินเอียงที่โค้งไปด้วย
โอเค ครับผม ครับผม
นะครับล้อขวาห้ามเกินแนวเส้นแดง
อือฮึ
นะครับไม่งั้นมันจะตะแคงมากเกินไปละ สังเกตเดี๋ยวดูจากกล้องได้เราพยายามเลี้ยงเส้นด้านขวา
เส้นเขียว
เส้นเขียวให้ตรงเส้นแดงเอาไว้
โอเค
นะครับดูสัญญาณมือมาเชลไปด้วย
เจอแล้วประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับเชิญครับตรงขึ้นไปก่อนครับ
ฟื
โอเค โอเคครับค่อยๆหักซ้ายมาครับนิดเดียวพอนิดเดียวพอโอเค
อือฮึ พอ ต้องหักซ้ายนิดนึง
มาครับค่อยๆไหลมาคืนนิดนึงครับคืนไปทางขวานิดเดียว
คืนขวานิดเดียว
สังเกตเส้นให้มันอยู่บนเส้นแดง
อือฮึ อือฮึ <laughs> โอเคฟืบ นะครับ ฟืดโอเค
ค่อยๆลงมาครับ
ค่อยๆลงนะค่อยๆสเลียงฟืด
ครับ
เอาให้เนียนที่สุด โอเค
โอเคเชิญครับ
ครับผม จากนั้น
ตามทางไปเลยครับ
ลุยน้ำกันช้าๆเนาะ
อันใช่ครับเราที่เกียร์ยังเป็นเกียร์ four low เหมือนเดิมน้ำเนี่ยลึกประมาณ70
ครับผม
เซน
70นะ
ใช่ครับตอนลงค่อยๆหย่อนลงไปเพราะมันฝากระโปรงมันจะจมเดี๋ยวน้ำจะเข้าแต่ว่าตอนดันดัดเติมความเร็วได้นิดหน่อย
ครับผม Walking speed มันโอเคอยู่แหละถ้ามันเป็นเกียร์อัตโนมัติ ไปค่อยๆลง จุ่มลงไป
ค่อยๆจุ่มลงไปก่อน พอหน้ามันขึ้นมาจาก เงยขึ้นมาแล้วดันได้
เปิดดูที่กล้องนะฮะทุกท่าน โอ้โห บุ๋ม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 กันเลยทีเดียว <laughs> ฟืบแปะ
เติมความเร็วได้ครับทีนี้ ไปครับตามทางไปเลยลอง
โอเค
เกียร์โลจริงๆ สามารถทำความเร็วได้พอสมควรนะ เพราะว่าโดยตำแหน่งเกียร์มันเป็น7 speed อยู่แล้วมันก็จะเปลี่ยนมาให้เรื่อยๆอันนี้กลับรถมาทีนี้มันจะเป็นเนินเฉียงอยู่
ครับผม ครับ
เนินขวางแขกอยู่เราขึ้นเฉียงๆตามแนวไพลอนนะครับให้กล้องหน้าเป็นตัวช่วยก็ได้
โอเค โอเคขึ้นเสียงนี้เนาะ
ครับเฉียงแล้วขวาลงไปครับ
ไป ปึ๊บไป
ตรงไปก่อนครับ แล้วหักซ้ายนิดเดียวครับ
โอเค
ทีนี้เมื่อเราลง ตั้งแนวตรงได้แล้ว
โฟไฮ
ครับให้หยุดรถแล้ว ใส่เกียร์ว่างเปลี่ยนเป็น four high ก่อนครับ ทีเดียวโอเคแล้วไปต่อได้เลยครับ ตรงนี้ทำความเร็วได้เล็กน้อยเชิญครับ
โอเคครับ
อันต่อไปจะเป็นบ่อหินให้ทดลองช่วงล่าง
ครับผม
ลองดูว่าความนุ่มนวลของมันเป็นยังไงดูนะครับ
ที่20แล้วกันเนาะ
ลองดูได้เลยครับ
เฮ้ยดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม
ขวาครับ ขวาแล้วไปตรงไปนู่นเลยครับ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นเนินชันเราจะมาลองกำลังเครื่องยนต์กัน
ครับ
แต่เราจะต้องหยุดเพื่อเปลี่ยนเกียร์ไป 4L อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ลองดูนะครับ
ครับ เดี๋ยวต้องหยุดที่บอกกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวไปแล้วตั้งลำตรงแล้วหยุดก่อนเลยครับ
ครับผมขอตั้งดีๆละ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ต้องตั้งให้ดีกว่านี้หน่อย เดี๋ยวกันนะแป๊บหนึ่งฟึบ โอเค
ดึงพวงมาลัยตรงครับ เรียบร้อย
แล้วก็ N เอ้ย
เอ็นก่อน
แล้วก็
แล้ว
push follow
โฟโล พอไหมครับ ขึ้นตามแนวล้อเดิมเห็นไหมครับ ที่เป็นรอยล้ออยู่เป็นเหล็กตรงกลาง
เห็นแล้ว ครับผม
กล้องหน้าช่วยได้มองดูขึ้นไปถือพวงมาลัยขึ้นไปตรงๆพร้อมไหมครับ
โอเค
ค่อยๆเดินขึ้นไปรอบเครื่องประมาณ 1,500 1,600 รถขึ้นได้สบายๆครับ
1,500 พอนะ
ไม่ต้อง
ครับผมอือฮึ อือฮึ
หักขวานิดเดียวครับ ขวาครับ
เบรกก่อนเนาะ
ขวานิดนึง
อืม โอเคเนาะ
โอเคครับค่อยๆแตะเบรกหย่อนลงไปครับ
Hill Descent Control ไหม
Hill descent มันจะเร็วเกินไปสำหรับ ราคาลักษณะอย่างนี้
อ๋อโอเค
มันชันเกินตรงทางมันชันเกินไป
โอเค โอเคงั้นใช้เบรกช่วยเนาะ
ใช้เบรกช่วยครับ
อือฮึ อ๋อใช่เพราะ Hill Descent มันจะใช้เกียร์หนึ่งซึ่งมันจะชันเกินละ
เพราะตรงนี้มันชันค่อนข้างมากค่อยๆหย่อนลงไปครับ
อืม
อันนี้ เบรกมันเปียกได้ยินไหมครับ
ใช่มันก็จะเงืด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 หน่อย
มาเลี้ยวขวาลงหลุมได้อะขับสองอ่ะ จะวนมาใหม่เลยดูมุมปะทะมุมเข้ามุมจาก
หืม
ครับป้าครับ
ค่อยปล่อยอะไรลงไปครับ โอเค
คือเข้าไป ชึบ
แล้วเลี้ยวลงจาก เนินไปครับ
โอเค
แล้วไปด้านขวานะครับ
ขวาเนาะ
ครับผม
นึกว่าลุยน้ำไปเลย <laughs> หลังจากนั้น
จะเปลี่ยนเป็น 4L ก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่เลย
4L หรือ 4 High
เอ้ย 4 High ก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ 4 High ก่อนอ่ะ จริงๆ ตัวนี้มัน shift on the fly ด้วย
ถ้าเป็น 4 High ใช่
ก็คือ two wheel เป็น 4 high
ใช่ครับ
โอเค จะเป็น shift on the fly แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าเป็นตัว 4 high ไป 4 low ต้องอย่างไรต้อง push ต้องจอดรถ
ยังไงก็ต้องหยุดทุกห้องทุกยี่ห้อจะเป็นแบบนี้ครับ
ถูกต้องครับ ใช่ โอเค
เชิญครับเข้าไปช่องหนึ่ง
ไปที่ตัวช่องไหนเอ่ย
ช่องครับช่อง
ช่องขึ้นข้างบนหรือช่องไหน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ช่องนู้น โอเค จากนั้น
จากนั้นตามทางไปเลยครับ จบหนึ่งรอบสำหรับ Pro4X ครับ
โอเค
พี่โด่งครับทำสัญญาณจบที่7 นาที 55ครับ7 นาที 55
ขวาครับ
ทราบทราบ7 นาที 55
ตามทางมาเลยครับ
อือฮึ
อันสุดท้ายมันจะมีแถมอีกหนึ่งอันคือ ทดลองมุมปะทะกับมุมจากของรถ
อ๋อ โอเค
มันจะเป็นหลุมลึกตรงนี้ลองดูนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องช้ามากก็ได้ไหลลงไปไม่ต้องหยุด
อืม
ไม่ต้องเบรกไหลลงไปเลย
เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือจะเผื่อน้องๆที่เขาจะถ่าย
อ๋อครับผม
นั่นแหละ จากค่ายไหนก็ตาม และอย่างหนึ่งไม่อยากทำให้รถเลอะแต่เช้า ตรงนี้มีน้ำลงไปเท่าไหร่ฮะ
อันนี้น้ำไม่จริงๆมัน
ตื้น
ตื้นเพราะว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้มีน้ำด้วย แต่ว่ามันเป็นน้ำใต้ดินซึมออกมา
อ๋อน้ำใต้ดินนะฮะ
ใช่ครับผม พอดีมันอยู่ใกล้แม่น้ำอะครับ
ครับผม โอเคเรียบร้อยวนกลับเนาะ
ตรงนู้นครับไปต่อท้ายคันดำเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ยินดีมากครับ
เรียบร้อยถามว่าเราได้รู้อะไรขึ้นจากการลองขับตรงนี้ บอกก่อนว่าเนื่องจากการลองขับตรงนี้ไม่ได้ลองเรื่องสมรรถนะผู้ออนโรดนะครับ
เท้าครับพี่โอจบที่ 9 นาที
สรุปกันได้นะครับ
มันเสียวอยู่เรื่องเดียวก็อีตอนที่ขาลงนั่นแหละ <laughs> ไอ้ขาลงเนินนั่นจุดเดียวที่เสียวจริงๆนะฮะ
ใช่
แล้วก็จะบอกเลยว่า คุณผู้ชมข้อหนึ่งนะ response พวงมาลัยนาวาร่าดีขึ้นในแบบที่ผมโอเคมากด้วยคือน้ำหนักและเหมาะสมมันเบาขึ้นแล้วก็ในแง่ของความคล่องเนี่ยมันก็คล่องขึ้น ระยะฟรี ประมาณ1ไม่ได้เยอะมากนักนะครับกำลังดีข้อ2คือช่วงล่างในช่วงความเร็วต่ำในช่วง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันชัดเจนเลยว่า การรับแรงสะเทือนของมันเนี่ย เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยช่วงล่างแหนบด้านหลังถูกเซตมาให้ใกล้เคียงกับช่วงล่างคอยสปริงของตัวยุโรปที่เราเคยไปขับที่เอราซิเดียที่โมร็อกโกเมื่อ2ปีก่อน มันอยู่ตรงกลาง และค่อนไปทางตัวคอยสปริง นั่นก็คือช่วงล่างหลังที่เราเคยกลด่าอย่างยับเยินว่ามันจะดีดมันจะเด้งไปไหนนั้น ปัญหานี้ดีขึ้นมากในช่วงความเร็วต่ำนะครับเอาละเราลงไปสรุปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะขับกันต่อนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ปุ๋ย
ผมยินดีมากครับขอบคุณคร
ยินดีคัรับโอเคครับไปลงกันเถอะ
บ
เป็นยังไงบ้างครับคุณจิมมี่ครับ
ไลฟ์กันอยู่นะฮะเอาเข้ากล้องหน่อยไหมมา เอาเข้ากล้องหน่อยโปรโมทเว็บให้หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณก๊อฟพิสาร
อันนี้ยังไลฟ์อยู่ด้วยเหรอครับเนี่ย
คุณก๊อฟพิสารนะจาก autofun.co.th นะครับ
โอดเทส อย่าไป ID นะครับ เดี๋ยวไปอินเดีย
ไปอินโดนะฮะ ตามนี้
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงมาถามก่อน เดี๋ยวผมขับต่อจากคุณ
ก็โดยส่วนตัวอย่างที่บอกไปก็คือพวงมาลัยดีขึ้น
ขับมาแล้ว อ่าฮะ
response น้ำหนักดีขึ้น แล้วก็
แล้วทำไม instructor เขาเดินขาสั่นลงมาจากรถอย่างนั้นนะคุณทำอะไรเขา
ฉันไม่ได้ทำ <laughs> แต่ว่าโอเคมันอาจจะเสียวตอนขาลงนิดนึงเพราะตอนขาลงเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ Hill Descent Control เพราะว่ามันชันเกินไป
อ่าฮะ
กรุณาแตะเบรกจนกดจมแล้วถอนเบาๆอย่างแผ่วๆแล้วค่อยๆไต่ลงมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปล่อยสไลด์ลงมาเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่าช่วงล่างเขาดีหรือเปล่า
สงสารน้องน้องทีม staff เขายืนอยู่ตรงนั้นจะไปพุ่งชนเขาเขาไม่ใช่ pin pylon เขาไม่ใช่
เมื่อกี้เบนซ์มันคุยกับผมบอกว่าเนี่ยมาหามาพี่ดูเดี๋ยวพี่จิมลงละเดี๋ยวผมว่าพี่อาจจะไม่ได้ขับPro4X
ฮะ
แล้วล่ะพี่ไปขับคันอื่นก็แล้วกันบอกพวกมึงใจเย็นอะไรอย่างงี้
ฉันก็ไม่ได้เป็นตัวทำลายรถขนาดนั้นนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวขอลาไปขับมากนะครับแล้วก็
ไปลองดูกัน
ติดตามมอเตอร์ฟันด้วยนะครับหลังจากอ่าน headlightmag แล้วมาอ่านของผมบ้างได้เลย
เฮ้ยมันโฆษณาค่ะมันโฆษณาขายของกันอย่างนี้เลยเว้ย
เห็นเลยไม่มีอะไรนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะส่งไปเก็บค่าโฆษณาที่จีนกูบอกไว้แค่นี้
ตามมาเมื่อถ้ามึงเก็บไหวนะ
ฮะ
เงินเดือนกูให้จ่ายไม่ตรงแล้วมึงจะเก็บยังไงเขาไหว
เฮ้ยมันจ่ายไม่ตรงจริงเหรอวะ
กูรอเล่น
<laughs> โอเคเจอกันเจอกัน โอเค
ช่างภาพลูกขอมาเดี๋ยวขอ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวไปยืนที่ด้านนาวาร่าสักคันหนึ่งแล้วกันเพราะว่านอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยเรายังมีตัว VL ให้ดูนะครับผม ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างในตัว Pro 4X เนี่ยมันจะถูกปรับจูนให้มันจะต่างจากตัวVL ปกติรวมทั้งตัว Caliber นะฮะแล้วก็รวมทั้ง บอกไว้เลยว่าPro 4X นะอย่างที่ขอสรุปใหม่ ช่วงล่างอย่างที่บอกคือมันจะใกล้เคียงกันกับตัว coil spring ที่ขายในยุโรป การสะเทือนต่างๆเนี่ยการ bumping ในช่วงความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยชัดเจนเลยว่าโอเคคือ body มันก็จะมีเขย่าเขย่าแบบเดียวกันกับรถกระบะทั่วๆไปนั่นแหละฮะ แต่ใกล้เคียงกับ Ford Ranger มากขึ้น นะแล้วก็ในแง่ของ อาการสะเทือนกระเด้งที่ด้านหลังนะครับที่เราจะเคยจะค้นพบจากบั้นท้ายมาในช่วงของรถรุ่นที่แล้วเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด นะฮะแต่อย่างที่บอกครับวิ่งแค่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเดี๋ยวหลังจากนี้ กว่าที่นิสสันเขาพร้อมจะส่งรถมาให้เราได้ลอง full review กันเต็มๆนั้น ต้องรอกันถึงเดือนมกราคม คุณผู้ชมไปลองกันที่โชว์รูมกันไหม ผมว่าน่าจะได้เร็วกว่านะเพราะว่านิสสันงานนี้บอกแล้วว่ารถจะขึ้นโชว์รูมวันที่1ธันวาคม วันเดียวกับรอบสื่อมวลชนของ Motor Expo นะฮะ ดังนั้นถึงเวลาก็คงจะได้ลองกันเต็มๆกว่านี้นะ รายละเอียดต่างๆนะครับดูได้ในคลิปคุรุมะบากาที่น้องเต้บดินทร์ถ่ายทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองชมกันมีคำถามมีอะไรไหมเอ่ย
เบาะหลังดีไหมครับ
เบาะหลังดีไหมไปลองนั่งกันดูตัว VL เนาะ คันนี้ล็อกมีคันไหนที่ไม่ล็อกบ้าง คันแดง คันแดงเอาพาไปดูกันเอาเดินเดินนำไปดิ ลองเข้าไปนั่งดูใช่ไหมตัว VL เบาะหลังดีขึ้นไหมหรอ โอเคขอปรับเบาะกันแป๊บนึงนะ ปรับให้เอางี้ เอาชั้นนั่งแบบปกติแป๊บนึง คือเบาะนั่งนั่งดีขึ้นไหมก็พอๆกับรุ่นเดิมพนักศีรษะถามว่าดันกระบาลไหมมันดันน้อยกว่ารุ่นเดิมแต่ว่ามาในแนวทางเดียวกันกับนิสสันซิลฟี่ก่อนจะยกเลิกการตลาด ก็คือมันจะดันช่วงท้ายทอยนิดๆกำลังดีคือ support ช่วงท้ายทอยกำลังดีมากกว่า นะครับแล้วก็ตรงกลางบริเวณตรงนี้ มันจมลงไป มันมีการเสริมตรงนี้ให้ช่วงประมาณนี้ให้มันหนาขึ้นมานิดนึงนะ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงเพื่อให้ดูว่าถ้าเรานั่งปกติ แล้วนั่งหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง ระยะห่างปกติเรายังไงประมาณนี้ ต่อให้ปรับ N 1 step ตรงกลางหลังมันหายไปอ่ะ ช่วงประมาณนี้มันหายไปมันจมเกินไปหน่อยมัน support ตรงช่วงนี้ขึ้นมาดีละ ยังขาดช่วงกลางตรงนี้นะฮะ ส่วนเบาะรองนั่งก็โอเคมุมองศามันค่อนข้างจะแฟลตลงมานิดนึงนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าเบาะนิ่ม นิ่มเลยเป็นเบาะแบบ นุ่มนะฮะเป็นแบบเบาะที่ใช้คำว่านุ่มจนเกือบจะนิ่ม นั่นคือเบาะคู่หน้านะทีนี้มาดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าเนาะ มีแอร์หลังมาให้นะฮะแต่ว่าคันนี้รู้สึกจะเป็นตัว VL เนาะโอเค เอาเศษหญ้าออกก่อนเวลาปีนขึ้น ถ้าเป็น ตัวนี้ก็ต้องปีนอย่างนี้ เบาะรองนั่งอะ support ดี มุมเงยอะเหมาะสม สำหรับคนตัวสูง 170 เซนติเมตรแล้วผมว่า มันเงยประมาณนี้มันดี ส่วนพนักพิงหลังมาในแนวเดียวกันกับไอ้เบาะหน้าเลยคือตรงกลางมันหาย แต่มันหายแบบไม่ได้เยอะนักเข้ากับเบาะหน้า ตรงช่วงกลางเนี่ยมันหายไปเยอะแต่พอเป็นเบาะหลังเนี่ยครับพนักพิงหลังเนี่ยตรงกลางมันไม่ได้หายเยอะขนาดนั้น กลายเป็นว่าสบายใช้ได้นะสำหรับคนตัวสูง 170 อย่างผมถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ headroom เหลือเท่าไหร่ 4 นิ้วมือในแนวนอน เนี่ย4 นิ้วมือในแนวนอน ชิดกับเพดานพอดี เห็นเนาะโอเคตามนั้น
คิดว่านั่งทางไกลเมื่อยไหมครับ
นั่งทางไกลเมื่อยไหม ยังไงก็ตามสักทุกๆ100 โลคุณก็ต้องเดินลงมาอยู่แล้วแหละแต่อย่างน้อยๆเนี่ยการที่ได้เบาะรองนั่งที่ชันขนาดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วย support ได้ดีประมาณหนึ่งเลยล่ะ
เปรียบเทียบกับไททันหน่อยครับ
ต้องดูว่าไทรทัน gen ไหนถ้าไทรทัน gen แรกเนี่ยยังไงไอ้เบาะรองนั่งตัวนี้ก็ดีกว่าแต่ถ้าเป็นไทรทัน gen ใหม่ปุ๊บเนี่ย ก้ำกึ่งคือมุมองศาเบาะมันได้ไงแต่พนักพิงหลังผมให้ไททันอยู่ดี ไททันยังคงเป็นแชมป์อันดับหนึ่งในเรื่องของพื้นที่เบาะหลังอยู่ดี อย่างช่วยไม่ได้ เดี๋ยวนะขอดูพนักวางแขนนี้พนักวางแขน เดี๋ยวเถิบเข้ามาให้ดูพนักวางแขนกันหน่อยดีกว่า พนักวางแขนตรงนี้ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้2ตำแหน่ง เตี้ยไปนิดนึง เตี้ยไปนิดนึง ส่วนแผงประตูเนี่ยวางข้อศอกพอดี วางข้อศอกพอดีแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะลาดเทลงไปนิดนึงส่วนพนักวางแขนตรงนี้มันเตี้ยไปนิดนึงคือคำว่าเตี้ยของผมคือมันวางแขนได้แต่สังเกตไหมฮะศอกลอย นะครับ ก็ตามนี้นะฮะเอาล่ะนั่นคือ detail ของ นาวาร่าใหม่มีช่อง USB ด้วยเนาะ มีช่อง USB ด้านหลังให้ นะครับแต่เป็น USB แบบมาตรฐานไม่ใช่แบบ Type C
ถ้า Type C จะอยู่ในเก๊กลางครับ
Type C เก๋ๆทุกท่านฮะไฟในเก๋ง Sunny B14 ปี 1995 จ้ะ ยังคงตามมาหลอกหลอนกันจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ชอบมากนี่แหละฮะความงดงามของผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นเนาะ ชิ้นส่วนอะไรก็ยังคงสามารถจะใช้กันกับ รถรุ่นเก่าๆได้อยู่
เทียบช่วงล่างกับคู่แข่งในประเทศหน่อยครับ
คือด้วยความที่มันวิ่งแค่นี้ พี่ตอบได้ไม่มากว่ะ คือคุณสังเกตไหมฮะหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ 7-9 นาที แล้วที่สำคัญคือช่วงล่างเนี่ยมันวิ่งได้แค่ในช่วงความเร็วต่ำคือเหมือนกับเป็นสนามที่คือให้ สื่อมวลชนรวมทั้ง สตาฟของนิสสันและเซลล์ต่างๆเนี่ยได้มาลอง หัดขับรถ 4 wheel แบบเล็กๆนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะค่อนข้าง ตอบยากว่า
เทียบกับล็อกโคง่ายๆก็ได้
แต่ถ้าเทียบกับ Rocco ไอ้นี่นุ่มกว่า Rocco อ่ะ ถ้าในความเร็วต่ำเหมือนกันไอ้นี่นุ่มกว่า Rocco ในช่วงที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอาการดีดสะเทือนจากด้านหลังเนี่ย ยังไงก็น้อยกว่า Rocco อยู่ดี
ระยะสาวพวงมาลัยดีขึ้นไหมครับ ต้องสาวเยอะเหมือนเดิมไหม
อุ้ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ใกล้เคียงกับรถเก๋งน้ำหนักพวงมาลัยเหรอ จะเทียบกับรถอะไรดีล่ะ คือมันน้ำหนักมันเหมาะสมมากอ่ะ มันเอียงไปในโทนที่จะหนืดนะ แต่ว่ามันคล่องขึ้น คือเรารู้เลยว่าตอนนี้นิสสันแก้พวงมาลัยมาถูกทาง ขออยู่อย่างเดียว feeling พวงมาลัยเนี้ยขอให้ไปเจอใน Terra Minor Change ที่จะเปิดตัวในดูไบ สิ้นเดือนนี้ และเปิดตัวเมืองไทยต้นปีหน้า
ตัดต่อ
มีคำถามอะไรอีก
โดยรวมภาพรวมพี่พอใจกับนาวาร่าไหม
ซื้อได้ ก็ใช้ได้
มีอะไรจะติไหม
เบาะ พนักพิงหลังตรงกลางหาย ตัวเก่าตรงกลางไม่หายแต่พนักศีรษะดัน ตัวใหม่พนักศีรษะลดการดันแต่เบาะตรงกลางจม
ถ้าช่วงล่างกับตัว Isuzu V-Cross
ช่วงล่างตัวนี้กับ Isuzu V-Cross ใช่ไหม ขอหลบนิดนึงได้ไหมฮะถ่ายอยู่ โอเคไม่หลบก็ไม่หลบ ช่วงล่างถ้าเทียบกับ V-Cross ในความเร็วต่ำผมว่า feeling V-Cross มันเป็นช่วง feeling ที่หนัก รถมันจะหนักไปทั้งคันแต่ Navara น่ะด้วยความที่ไซส์รถมันเล็กกว่านิดนึง มันก็เบากว่ากันน้อยนึง ประมาณนั้นกระแสลมแรงมากเลยอะ
เครื่องแรงกว่าเดิม
เครื่องแรงไหมตอบไม่ได้เพราะว่าเขาให้คลานด้วยความเร็วประมาณ20ไม่เกิน40แต่เครื่องเนี่ยเอาง่ายๆว่าคุณไปดู Full Review Nissan Terra ที่เราเคยลองทำเอาไว้มันคือเครื่องเดียวกันมันคือเครื่อง YS 23 DDT T แล้วก็เป็นเครื่องรหัส M9T แบบเดียวกันกับ Renault นะฮะเพราะฉะนั้น อัตราเร่งสมรรถนะมีแนวโน้มอย่างสูงว่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับ Full Review Terra ประเดี๋ยวทีมงานเราจะแปะ Full Review Nissan Terra ไว้ให้คุณอ่านในคอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งเพื่อคือที่คุณจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าเครื่อง M9T เนี่ยเมื่อเจอกับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะมันน่าจะเป็นประมาณไหนแต่ผมบอกให้ดังหนึ่งว่าณวันที่เราลอง test กันเครื่อง M9T ตัวนี้ตอนที่อยู่ใน Terra มันทำให้ Terra เนี่ยกลายเป็น SUV PPV ที่มีอัตราเร่งดีที่สุดในตลาดและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่มณวันนั้นนะครับวงเล็บว่า ยังไม่ได้เทียบกับ Isuzu Mu X ใหม่นะ
ทวนเรื่องเบาะปรับไฟฟ้าในแต่ละรุ่นหน่อยครับ
เบาะปรับไฟฟ้านะครับเอาง่ายๆPro 4X แพงที่สุดแต่เบาะยังเป็นปรับมือก็ไม่รู้ว่าอีกคนคิดออปชั่นมันคิดอะไรอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางคุณไปหาตัว VL ตัวนี้ครับผม
ความเป็นโลโก้เก่ากับโลโก้ใหม่นิสสันตัวนี้เป็นโลโก้เก่าหรือโลโก้ใหม่ เก่า
ยังเป็นโลโก้เก่าอยู่
แต่ถ้าเสริมให้นะตัวแดชบอร์ดตอนสตาร์ทอัพเป็นโลโก้ใหม่
แดชบอร์ดเป็นโลโก้ใหม่นะฮะก็อย่างที่ว่าครับคือดีไซน์ตัวนี้ถูกออกแบบกันไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนที่โลโก้ใหม่จะถูกใช้ดังนั้นทีมดีไซน์เองก็ทำทุกอย่างเผื่อไว้ให้กับโลโก้เก่าโดยน่าจะไม่ได้คิดว่า มีโลโก้ใหม่มาแล้ว <laughs> ก็เป็นอย่างนั้น โอเค เอาละครับหลังจากนี้นะครับ Full Review น่าจะตามมาในประมาณเดือนมกราคมนะ ถ้าใครอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกนะขอย้ำอีกทีหนึ่งว่ารถจะเริ่มส่งโชว์รูมในวันที่1ธันวาคมนี้ ชนกับรอบสื่อมวลชนของงาน Motor Expo พอดีเพราะฉะนั้นหมายความว่าในงาน Motor Expo คุณมี โอกาสจะได้ลองขับกันนะครับแล้วก็กว่าที่เราจะได้ Full Review มาก็คงมกราคม รอกันเหงือกแห้งนะฮะเผาไฟกันจนฟืนจะมอดอยู่แล้วนะฮะค่อยส่งรถมานะฮะ ทำงานประสานงานกันก็เป็นอย่างนี้ฮะเรื่องปกติของนิสสันอันนี้เราชินซะละ นะชินซะละอย่างน้อยก็เร็วกว่าตอนนิสสันคลิกละกันใช่ไหมโอเค ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ใน รายการถัดไปในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Headlightmag Channel ด้วย นะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอ ของเราในอนาคต ลาแล้วครับสวัสดีครับ